สวัสดีครับผมบูครับตอนนี้ช่อง Otaku_Blue ครับผมวันนี้นะผมก็จะมา พูดเกี่ยวกับสำนักพิมพ์ค่าย Firstpagepro นะครับผม รายการนี้ก็คือ ota_vlog เช่นเดิมนะเป็น EP ที่ 4 แล้วจากที่หายกันไปสักพักหนึ่ง และผมก็กลับมาทำแล้วนะ ก็ Firstpagepro ขอพูดก่อนเลยกันว่า ในช่องเราค่อนข้างที่จะ รีวิว First Page Pro น้อยอยู่นะ แล้วก็มีรักพิมพ์ด้วยที่รีวิวน้อยนะครับผม ก็ เดี๋ยวมาพูดคุยกันเลยดีกว่านะ เอาเป็น อะไรก่อนดี คุณภาพของตัวเล่มแล้วกัน นะผม คุณภาพของตัวเล่มเนี่ยผมบอกได้เลยว่า มันก็ ถือว่าดีนะครับผม มันก็ไม่ได้แย่อะไรนะ ก็ สำหรับส่วนตัวผมนะคือทำออกมาได้ดีเลย แล้วนะฮะ ก็ส่วน ราคาเนี่ยราคามันก็แล้วแต่เรทด้วยซึ่งปัจจุบันเขามี3เรทอายุแล้วก็คือมี15ใช่ไหม18แล้วก็20นะครับผมซึ่ง20ปัจจุบันน่าจะมีแค่2เรื่องนะถ้าจำไม่ผิด มี Parallel Paradise แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งผมจำไม่ได้นะชื่อยาวอยู่ เดี๋ยวขึ้น ภาพไว้ แล้วก็ ปกแล้วกัน งานปกหรือกระดาษของเขานะ ก็ ปกเนี่ยที่ผมเก็บสะสมนะแต่นี้ยืมเพื่อนนะบอกก่อนลืมบอกไปเมื่อคลิปที่แล้ว ก็คือ Firstpagepro ที่ผมเคยจับมาเนี่ยก็จะเป็นกระดาษมันหมดเลยนะ มันไม่ใช่แบบกระดาษด้านนะครับผมซึ่งผมก็ยังไม่เคยเจอ ปกด้านนะ เพราะว่าส่วนตัวชอบปกด้าน ไม่ใช่อะไรหรอก นะฮะก็ ถือว่าทำได้ดีแล้วก็กระดาษเนี่ยก็เป็นกระดาษที่ ถนอมสายตาได้แหละ อ่านได้ สบายเลยนะฮะ ก็ ต่อมาก็จะเป็น ความหายากแล้วกัน ความหายากของ แต่ละเรื่องใน Firstpagepro ก็ จะบอกว่าไงดีล่ะ ก็ มันก็อาจจะไม่ได้ยากมากถ้าคุณซื้อผ่านเว็บ www.firstpagepro.com อันนี้ก็ไม่ได้ยากมากถ้าคุณซื้อผ่านเว็บนะ แต่ถ้าแบบซื้อหน้าร้าน หน้าร้านเนี่ยก็จะยากขึ้นมาหน่อย เพราะว่า First Pro มีหลายเรื่องอย่างคุณครูอยู่นี่ได้ไงใช่ไหม ก็มีเช้าวันจันทร์เนี่ยเล่มหนึ่งผมก็หาซื้ออยู่ผมก็ ยังไม่เจอเลยนะฮะ แต่เรื่องนี้ก็มีนะ อันนี้ก็น่าจะมีครบถ้าจำไม่ผิด อันนี้ก็มีอยู่ ส่วน ศึก รัก วันเลิฟเนี่ยก็ อาจจะมีแค่บางเล่มนะผม ก็มันก็ค้าๆกันไปแล้วกันนะ เพราะว่าถ้า เรื่องไหนที่นิยมก็จะหมดก็ตามภาษานี่นะ แต่ เขาก็ไม่ได้ทำมังงะซะทีเดียว เขาก็มี นิยายด้วยนะ ก็อย่างแฟนผมเป็นคุณครูเนี่ย ก็ มีนิยายด้วยนะ ก็นิยายก็มี4เล่มนะ ถ้าจำไม่ผิด เท่ากับ มังงะเลย นะฮะ ก็ ถ้าจะให้มองภาพรวมค่ายนี้ก็ถือว่าเป็นค่ายที่ ดีนะ หรือว่าใครอยากแบบ อ่านแนว love com comedy หรือว่าโรแมนติก หรือจะแบบแฟนตาซีไปเลยดราม่าหรืออะไรพวกนี้ก็เขาก็มีครบทุกแนวนะ ก็แล้วแต่ว่า คุณจะเลือกแนวไหนแล้วกันนะครับผม ก็ พูดถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้พูดถึงว่าผมรีวิวเรื่องอะไรไปเลยนะ ก็ เอาพูดกันเลย นี่จากซ้ายไปขวาแล้วกันนะ ก็ซ้ายมือผมนะตอนนี้ก็คือศึก รักวันเลิฟ ก็คือเมื่อ วันอาทิตย์ นะครับผม EP ที่ 24 นะ รีวิวและแนะนำ ก็ถ้าใครยังไม่ดูก็ไป กดดูกันได้เลยนะฮะ แล้วก็มี ขอให้โลกนี้มีแต่รัก นะครับผมก็ EP ที่ 2 นะ ก็แรกๆเลยที่เริ่มทำ นี่ก็ EP ที่ 3 นะครับผม EP 17 นะ แล้วก็ ส่วน วันจันทร์คือวันเด้งดึงเนี่ยก็ยังไม่รีวิวนะครับผม รอซื้อเล่มหนึ่งอยู่นะ ก็เดี๋ยว มาให้รีวิวกันอย่างแน่นอนเลยนะ ถ้างั้นทีนี้มาพูดถึงเรื่อง Pre-order แล้วกัน Pre-order ของ Firstpagepro จะเป็นอะไรที่แตกต่างจาก Phoenix เยอะพอสมควรนะครับผม ซึ่งถ้าเป็น Phoenix เนี่ย คุณก็สามารถไปดู ได้ตรงนี้เลย นะ ทิ้งของไว้เยอะ <laughs> ก็ ถ้าเป็นของ Phoenix นะ ผมว่า Phoenix เนี่ยคือมี สมมติว่าเป็นเดือนมกราคมตอนนี้คือเดือนมกราคมถูกต้องไหม คือเขาก็จะเปิด pre-order ตั้งแต่สิ้นเดือนธันวายันต้นเดือนมกราคมถูกต้องไหมครับผมภายในแบบ7วันหรือ5วันของเขาอะช่วงนั้น ทีนี้ ถ้าเป็น Firstpagepro Firstpagepro ก็จะเปิด pre-order มา แล้วก็มีวันปิด pre-order แต่จะบอกวันกำหนดการจัดส่งอย่าง เช้าวันจันทร์เล่ม3ที่จะมีเซต 1,000 กับ500ใช่ไหมตอนแรกผมก็คิดว่าจะ pre ไปแหละแต่ก็ ไม่เอาดีกว่า ผมก็เขาบอกเลยว่าเขาจะส่งเดือนมีนานะ ซึ่งก็ต้องรอแหละก็เข้าใจกันนะครับผม ก็ คือถ้าเป็นฟินิกซ์ ต้นเดือนสั่ง สิ้นเดือนได้อาจจะเป็นเดือนต่อเดือนอย่างนี้นะจะเป็นรอบต่อรอบ แต่ถ้าเป็น Firstpagepro ก็จะเป็น วันที่เขาบอก นั่นแหละ คือเขาส่ง ก็ถามว่าดีไหมก็ ผมก็ว่า มันแล้วแต่คนนะแต่สำหรับผมก็แบบ มันก็ <laughs> รอนานนะ เพราะว่าอย่างสั่งผมสั่งไอ้นี่ใช่ไหมเล่ม2ไป ก็อย่างที่รู้กันก็น่าจะ แกะของ EP 3หรือเปล่านะถ้าจะไม่ผิด นี่ไม่3ก็2จำไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ใต้คลิป ก็ลืมนะตอนนั้นก็ลืมเหมือนกันว่าแบบสั่งไว้ตอนไหน นะ แบบอยู่ๆก็มาส่งอย่างเงี้ย เพราะว่าสั่งไปนานมาก นะผม ก็อย่างเรื่องนี้ก็ pre-order มานะมีโปสการ์ดมาให้ ก็ แต่นี้จะเร็วกว่าเช้าวันจันทร์หน่อยนะฮะด้วยความที่มันเป็น pre-order set ตามราคาปกก็คือ120 บาทก็มีแค่โปสการ์ดมาให้ แค่นั้นแต่นี่มี Blue Edition มาด้วยไง มันก็ แตกต่างกันนะ แต่ถ้า ให้พูด โดยภาพรวมนะก็ การ pre-order ของเขาก็ถือว่า ดีไหมก็ถือว่าดีนะครับผมเพราะว่า จะส่งแบบพร้อมกันเลย ใครสั่งล็อตนี้ ส่งพร้อมกัน นะ ก็ทุกคนอาจจะได้ของพร้อมกันหมด นะครับผม ก็ ต่อมา เป็นเรื่องของทางของเขาแล้วกัน คุณอาจจะรู้จัก Firstpagepro ในหลายๆเรื่องนะครับผม แต่ที่พลาดไม่ได้ก็คือเรท18ของเขาเนี่ย คือมันก็สุดเหมือนกันนะ คือถ้าเรท15บวกเนี่ย มันก็จะมีน้อยอยู่ <laughs> ของเขานะครับผม แต่เรท18บวกหรือ20บวกเนี่ย มันก็จะมีแบบเยอะอยู่นะของเขาอ่ะ ผมก็ลองไปหาเรื่องสนุกสนุกมาอ่านดูนะ มันก็เฮ้ยเยอะจังวะ ก็แต่ถ้าคุณชอบแนวนี้ก็ลองดูได้นะฮะ ก็มีหลายๆแนวนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น love com นะ สไตล์ผม ก็ใครชอบก็อย่าลืมไปเข้าเว็บแล้วกดซื้อเลยแล้วกันนะครับผม แต่ขอบอกอย่างหนึ่งแล้วกันว่าผมยังไม่เคยสั่งของที่ไม่ใช่ pre-order จากเว็บไซต์ของ Firstpagepro เลยนะ คือแบบไม่รู้สิ <laughs> จะพูดว่าไงดีอย่างแฟนเป็นคุณครูเนี่ย ผมก็ไปซื้อหน้าร้านนะครับผม ก็ตอนเล่มที่ 1 2 มั้งที่มีกิจกรรมร่วมกับฟินิกซ์อะที่เข้ามาที่พูดว่าไงผมพูดไม่ถูก เป็นกิจกรรมที่เขามาเอาหนังสือของค่ายนี้มาอยู่ในเว็บของฟินิกซ์แล้วก็เราสั่งซื้อผ่านนั้นได้อะแต่นี่ผมก็สั่งผ่านฟินิกซ์อยู่ดีใช่ไหม แต่ทางเว็บเขาผมยังไม่เคยเลยนะ เคยแต่ pre-order อย่างเดียว แต่ก็คงไม่ต่างหรอก แต่ผมไม่รู้ระยะเวลาในการส่งของเล่มธรรมดานะครับผม ต้องประทานโทษด้วยนะ แล้วก็ถ้าจะให้พูดถึงภาพรวมจริงๆนะ ผมว่าค่ายนี้ก็เป็นค่ายที่ดีเหมือนกัน อย่าหาว่าผมแบบพูดว่าเอ้ยค่ายนี้ดีค่ายนู้นดี มันแล้วแต่คนด้วยนะ ผมว่าคุณคิดว่าค่ายนี้มันดีจริงเปล่า หรือว่ามันไม่ดีจริงไหม ถ้าคุณอยากรู้ก็ลองซื้อมาอ่านแล้วหลายๆเรื่องเก็บสะสมดู คุณก็อาจจะรู้ว่าเฮ้ยมันดีจริงหรือเปล่านะครับผม อันนี้เป็นแค่มุมมองของผมนะ ที่ผมจะแชร์ให้ฟังนะครับผม ก็พูดไปเรื่อยๆก็ตันเหมือนกันนะครับผมบอกตรงนี้เลยกัน รายการผมไม่มีสคริปต์นะผมพูดจากใจจริงๆ และจากมันสมองที่คิดออกมานะฮะ ใครอยากให้ผมรีวิว เรื่องไหนจาก Firstpagepro ลองพิมพ์มาใต้คอมเมนต์หน่อย ผมก็อยาก รู้เหมือนกันว่ามีเรื่องไหนมันน่ารีวิวบ้างนะ เพราะ Firstpagepro เราก็ หายไปนานเลยตั้งแต่ EP 17 จนปัจจุบัน 24 แล้วเนี่ยก็กลับมารีวิว นะฮะ ก็ ใครอยากให้รีวิวเรื่องไหน บอกมาตรงนี้เลย เดี๋ยวจะไปรีวิว ให้อย่างแน่นอนนะผม ที่ไม่ใช่เรื่องในนี้นะหรือเช้าวันจันทร์อยากให้รีวิวก็ บอกมาเลยนะ เดี๋ยวจะไปควานหาซื้อมาให้นะ ซื้อมาให้แบบรีวิวกันเลย นะผม ก็ มันก็แปลกเหมือนกันนะว่าเช้าวันจันทร์เล่มหนึ่งเนี่ย หาซื้อไม่ได้เลยนะ ผมไปเดอะมอลล์งามวงศ์วาน ก็ไม่มี ไปเวสเกต ก็ไปงานวันเด็กด้วยแหละ ก็ไม่มีเว้ย มันมีอันที่ไหนบ้างนะ ก็คงสั่งในเว็บอย่างเดียวแล้วแหละตอนนี้ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเรานะครับผม และอย่าลืมไปกดติดตาม เพจ Facebook ของ Firstpagepro หรือถ้าคุณอยากสั่งซื้อ เรื่องต่างๆที่ผมเอามาตั้งโชว์ณตอนนี้ก็ สามารถซื้อผ่านเว็บไซต์ www.firstpagepro.com นะครับผม และอย่าลืมไปติดตาม IG ของเรา otaku_blue_10 นะครับผมก็ตอนนี้ก็จะทำ YouTube เต็มตัวเลยนะIG ก็เป็นแค่ ช่องทางหนึ่งแล้วกัน นะว่าลงคลิปอะไรแล้วก็ ใครอยากรู้ก็ไปติดตามมาแล้วกันนะ ไม่พูดเยอะ แล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ และขอบคุณที่รับชมจนจบ นะครับผม ขอบคุณครับ